ดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในร่างกาย ที่เราควรทนุถนอมและดูแลเป็นอย่างดี หากใช้สายตาจ้องสิ่งใดนานๆ จะทำให้เกิดอาการปวดตา ตาล้า ตาพร่ามัวได้ การบริหารดวงตาจะช่วยถนอมดวงตา และทำให้ตาเรากลับมาสดชื่นขึ้น 6 ท่าง่ายๆ มาดูกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 ท่ากรอกตาขึ้นบนลงล่าง โดยทำการกรอกตาให้ขึ้นข้างบนให้สูงที่สุด ต่อด้วยการกรอกตาลงล่างให้ต่ำที่สุด นับเป็น1รอบ ทำสลับกัน3รอบ ทำเช้าเย็น ท่าที่2 ท่ากรอกตาไปทางซ้ายขวา โดยกรอกตาไปด้านซ้ายให้สุด และไปด้านขวาให้สุด นับเป็น1รอบ ทำสลับกัน3รอบ เช้าเย็น ท่าที่3 ท่ากรอกตาเฉียงขึ้นบนลงล่าง โดยทำการกรอกตาเฉียงขึ้นบนให้สุด และกรอกเฉียงลงล่างให้สุด ทำทั้งสองข้าง ข้างละ3รอบ โดยทำเช้าเย็น ท่าที่4 ท่ากระพริบตาถี่ๆ ท่านี้จะช่วยแก้ปัญหาอาการตาแห้ง เพราะการกระพริบตาถี่ๆ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ดวงตา ทำให้มองเห็นชัดขึ้น ท่าที่ 5 ท่าโฟกัสสายตาตรงจุดเดียว ทำโดยจับปากกายื่นไปให้สุดปลายแขน ใช้สายตาจ้องตรงปลายปากกา และค่อยๆเลื่อนปากกากลับเข้ามา โดยที่สายตายังคงจ้องที่ปลายปากกาอยู่ นับเป็น1รอบ ทำซ้ำ 20 รอบ ท่าที่ 6 ถูฝ่ามือเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความร้อน จากนั้นค่อยๆนำไปประคบตาทั้งสองข้าง ปิดตาต่ออีก 5 นาที จะทำให้ตาผ่อนคลายขึ้น